เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมคุณซานะถามมานะครับผมตัวนี้ครับที่ผมถืออยู่ ชิโดที่ผมเข้าไปดูนะครับผมน่าจะเป็นตัวนี้แหละมีคนถือครองอยู่ประมาณ 1,038 คนนะถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วเมื่อไปดูในส่วนอื่นๆนะครับผมที่มีอัตราความเกี่ยวโยงที่เกี่ยวข้องกันนะครับผม trading ในการซื้อขายนะครับอยู่ที่ 24,000 นะถือว่าน้อยพอสมควรนะครับผม transaction ที่ 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 179 นะครับผมอันนี้น้อยมากๆนะ 50% นะครับผมถูก burn ทิ้งไปนะครับผมแต่ในความรู้สึกของผมมองว่า ไม่ค่อยน่าปลาบปลื้มสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะเมื่อเราไปดูในตัว BSC Check นะครับผมเราดูแล้วว่า Honeypot ไหมก็ซื้อมาขายไปได้อยู่นะครับผมแต่เปอร์เซ็นต์ในการซื้อกับขายนั้นค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับผมถ้ามองชิโดเป็นตัว Baby Doge เนี่ยก็น่าจะไม่ได้แปลกแตกต่างอะไรขนาดนั้นนะประเด็นสำคัญที่สุดในส่วนนี้นะครับผมที่คุณควรจะต้องรับรู้ไว้นะครับผมก็คือว่า ผมหา ไม่เจอ ว่าชิโดที่ว่าเนี่ย มันคือเหรียญไหนใน CoinGecko ซึ่งอาจจะไม่มีใน CoinGecko เมื่อลอง search หาดูแล้วไม่มีนะครับใน CoinGecko CoinMarketCap นะครับผมก็ให้คำตอบนะครับผมในส่วนของ เหรียญชิโดนะไม่ทราบว่าไปหาเหรียญนี้มาจากไหนจริงๆมองว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับผม ผมไม่ได้ว่ามันไม่ได้มีคุณภาพอย่างนั้นนะครับต้องเข้าใจก่อนว่า ในการที่เหรียญมัน generate เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาไม่กี่วันนะครับผมอย่างแบบช่วงเวลาเนี่ยที่เกิดมานะฮะก็คือแบบเดือน3นะครับผม10เดือน3วันที่16นะซึ่งมันค่อนข้างที่จะ เร็วพอสมควรนะเร็วมากนะครับสำหรับเหรียญตัวนี้นะ โดยส่วนตัวแล้วไม่ได้มองว่าเหรียญตัวนี้จะ รอดพ้นจากทุกวิกฤตได้อย่างง่ายๆนะครับผมใน13วันที่เกิดกำเนิดมาเนี่ย ผมมองว่า มันยังไม่ได้สมบูรณ์พร้อมขนาดนั้นนะครับในปัจจุบันนี้นะแล้วก็คนที่ถือครองกระเป๋านะครับผม balance กระเป๋าเนี่ยที่เป็นคนสร้างก็เท เหรียญออกจากกระเป๋าตัวเองหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับผมในการที่คุณจะเข้าซื้อนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ให้คำตอบคุณของคุณได้นะครับผมคุณซานะนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะผมต้องพิมพ์นิดนึงเดี๋ยวผมจำไม่ได้
สร้างร้านออนไลน์สู่สนใจด้วย Manage WordPress เริ่มจากหนึ่งในธีมเก๋ๆที่เหมาะกับร้านของคุณ ใส่ keyword ในฟีเจอร์ SEO เพื่อให้ลูก
ฮะชิโดะไปจบแล้วนะครับผมมาต่อกันนะครับ คุณภัทรพงศ์นะครับผมอัปเดต ซายะกับ Baby Doge ให้ทีครับพี่ ตัวซายะนะครับผมลองเข้าไปดูแล้วเอาตรงๆนะผมมองว่ามันเป็นตลาด ตอนนี้มันกลายเป็นตลาดมืดไปแล้วนะครับผม <laughs> ซายะนะ คือการเติบโตของมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดไว้นะครับผมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะ มองว่าเป็น ดูเหมือน ใช้คำว่าตลาดมืดไม่น่าผิดนะครับผมก็คือมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับผมในส่วนหนึ่งนะของโลกใบนี้นะครับแล้วก็ โดยความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าปลาบปลื้มขนาดนั้นในตัวเหรียญไซยะนะครับผม เพราะว่า เอาจริงหน้าเว็บเนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมเลยนะสำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ย ในส่วนของการใช้งาน Charity นะครับผม 1% ที่เกิดขึ้นแล้วก็Boost Burn Community Boost เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ดูเกลอะไปนิดนึงนะฮะคือ roadmap เนี่ยผมพยายามมองในแง่บวกนะใช้คำว่าแง่บวกมากๆนะครับตั้งแต่ตอนเมื่อดูเมื่อปีก่อนนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยผม ไม่ได้ดู ความเปลี่ยนแปลงของมันมากขนาดนั้นน่ะคือการแข่งขันมันสูงในตลาดนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่ามันสูงมากๆนะและการเทรดในการเทรดจริงๆเนี่ยในการแลกโทเค็นต่อโทเค็นเนี่ย สิ่งที่เราคิดนะครับผมก็คือเราจะใช้มันเพื่ออะไรในเมื่อเราสามารถใช้ Exchange ได้ซึ่ง Exchange มันอาจจะยุ่งยากไปบ้างนะครับ ก็ถึงบอกผมถึงได้บอกว่าตัวซายะกับตัว For เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ ตลาดมืดนะครับไกลๆนะครับผมแล้วก็ไม่ได้อยากแนะนำให้ซื้อถือครองไว้เพียงเดียวนะเพราะว่าหลายๆคอมเมนต์ที่ออกมาเนี่ยมันดูเป็นคอมเมนต์ที่เป็นด้านลบซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็คนถือครองในปัจจุบันนี้นะอยู่ที่ 35,000 คนนะถือว่าน้อยมากๆนะครับผม เรียกว่าเหรียญที่ปลุกไม่ขึ้นนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ น่ากังวลใจใช้คำว่าน่ากังวลใจนะเพราะว่าต่อให้เป็นโปรเจกต์ที่ดีขนาดไหนแต่ถ้าคนใช้มันไม่มีคนใช้นะครับผมโปรเจกต์มันก็ร่วงในที่สุดนะเมื่อ10 เดือนก่อนเนี่ยมันมีคนใช้อยู่มันคนถือครองอยู่ประมาณ หมื่นกว่า 20,000 กว่านะครับซึ่งตอนแรกที่ผมดูก็ประมาณนี้บวกลบนะฮะแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ 35,000 นะไม่ได้เติบโตอย่างที่เราต้องการนะครับหรือเติบโตอย่างที่เราคิดนะครับก็พยายาม หลีกเลี่ยงหน่อยนะครับผมเพราะว่าความรู้สึกของผมส่วนตัวเนี่ยปริมาณการซื้อขายลดลงจากเดิมนะแล้วพอเรามาดูเปรียบเทียบถึงตารางกราฟที่มีการขึ้นลงแบบเหวี่ยงอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกดีกับมันนะเพราะว่ามันแบบ pump and dump ลงมายาวๆนะตั้งแต่แบบปีก่อนจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะยาวลงไปอีกนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเค มาดูต่อนะครับผม Baby Doge นะครับผมจากคำถามนะครับของคุณภัทรพงศ์นะครับผม Baby Doge ที่การอัปเดตนะครับล่าสุดก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ของ Baby Doge NFT อย่างเดียวนะครับผมที่เกิดขึ้นนะในส่วนของ Whitelist ที่จะได้หรือไม่ได้เราต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าตัว Baby Doge เนี่ยจะสร้าง Impact ขนาดไหนนะในตัว หายใจเข้าใจออกในตัว NFT นะครับผมซึ่งผมย้ำเตือนเสมอนะว่าในตัวผมที่ผมซื้อมันอะส่วนหนึ่งเพราะว่าผมต้องการทำบริจาคนะฮะผมกับสัตว์นะครับผมแล้วก็ไม่ได้มองว่า Baby Doge เป็นเหรียญมีมี่เพียงอย่างเดียวนะครับผมมองด้านอื่นของตัว Baby Doge นะครับแต่ สิ่งที่ผมมองก็อาจจะดูกาวไปนะแล้วผมก็จะไม่รู้สึกว่าการที่พูดในลักษณะกาวเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับใครที่ซื้อเหรียญหรือเข้าไปซื้อเหรียญนะสำหรับตัวผมผมบอกย้ำใช้เสมอนะครับผมว่าโครงการ Baby Doge ตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรที่มันเติบโตมากกว่าปัจจุบันนี้นะครับผมนอกจากตัว NFT ตัวบริจาคให้กับ UK นะครับผมแล้วก็ การกิจกรรมรางวัลของ Baby Doge ในส่วนของNFT นะซึ่งถ้ามันมีแจกเมื่อไหร่นะครับผมจะมารีบเล่าให้ฟังนะส่วนไอ้ตัว Giveaway พวกนี้เนี่ยที่เป็น whitelist ที่เป็น ที่คุณสามารถ track ได้แล้วพวกนี้เนี่ยคุณก็เข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าเอาจริงแล้วส่วนนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเอามาเผยแพร่เพิ่มเติมมากนะครับเพราะว่าถ้าใครทำในส่วนกิจกรรมครั้งที่แล้วที่ผมบอกไปก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมโอเคครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เรามาไล่ดูนิดนึงนะครับผม มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับผมที่ผมอยากจะเข้ามาดูคุณอันโนนะครับผมถามเรื่อง BLOKTOPIA นะครับผมให้ฟังหน่อยช่วงนี้อาการหนักนะครับเอาจริงๆ BLOKTOPIA ผมมองว่า ปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ BLOKTOPIA คือ ไอตัวอัลฟาเนี่ยแหละที่มีปัญหา <laughs> คือหลายคนหลายท่านไม่ทราบนะครับผมคือเราพยายามดูข่าวหลายๆส่วนนะไม่ใช่ดูข่าวแค่ตัวหน้าเว็บอย่างเดียวนะครับผมเราดูใน Discord ด้วยนะครับย้ำชัดเสมอนะฮะว่าเฮ้ยหลายๆส่วนที่เกิดขึ้นในเอาจริงบางอันผมตามไม่ทันจริงนะเพราะว่าต้องยอมรับนะครับผมจากใจเลยนะว่าหลายๆงานเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วเราก็ทำหลายๆส่วนไม่ได้ เต็มที่อย่างที่ผมคาดการไว้นะครับถึงแม้จะแบ่งเวลาได้ดีขนาดไหนก็ตามนะครับผมก็เป็นข้อเสียเปรียบส่วนหนึ่งของผมนะครับผมที่ผมทำงานขายเดียว <laughs> ผมไม่มีทีมงานใครที่อยากมาทำทีมงานกับผมก็บอกได้นะครับผมซึ่งต้องขอบคุณคุณ แชมป์ด้วยนะครับผมที่มาช่วยในด้านส่วนของเทเลแกรมนะซึ่งเราไม่ได้มี ข้อผูกมัดกันนะครับผมต้องขอบคุณแชมป์จริงๆนะที่มาช่วยเทเลแกรมผมนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละแล้วก็มีการอัลฟาเดี๋ยวนะอัลฟาลอตเตอรี่คืออะไรฟะ อืมฮึ อ๋อนี่เป็นจับฉลากเหรอ แชร์ มันแจกตอนไหนกันวะเนี่ย ไม่เป็นไรแจกตอนไหนก็ช่างฮะเราค่อยๆไปค่อยๆไปไม่เดี๋ยวนะมีเราอยู่ด้วยวะเนี่ย ไม่มีมั้ง มันปลอมป่ะวันนี้ ระวังนิดนึงนะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ยเราเข้าทำกิจกรรมบางอย่างนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะมีบางส่วนที่ปลอมแปลงเข้ามาได้นะครับผมซึ่งไม่มีชื่อผมนะดูทรงก็ไม่มีชื่อผมแหละเพราะมันไม่มีชื่อผมมันจะมีขึ้นมานะครับผม เปิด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 ไม่มีไม่มีไม่มี แล้วก็พยายามดูนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ติดต่อมาง่ายๆขนาดนั้นนะครับผม ในส่วนของไทยก็มีนะฮะ ยังมีคุณเอเลนหัวของนาง supply เยอะเอาจริงนะครับ Bloktopia เป็นอะไรที่ supply โคตรเยอะเลยนะครับผมสำหรับผมผมก็มองว่า supply Bloktopia เยอะเกินไปนะฮะในการที่จะเกิด Impact ขึ้นนะครับ ไม่ได้บอกไม่ดีนะบางครั้งบางคนบอกว่าเฮ้ยผมมองในแง่ลบซะส่วนใหญ่ไม่ใช่ผมไม่ได้มองในแง่ลบนะผมมองในแง่โคตรลบเลยนะ <laughs> คือบางครั้งอ่ะตัว supply มันปริมาณมันเยอะนะครับมันเป็นแบบ billion นะฮะ แบบเนี้ย200 200ล้านล้านล้าน ลิ้นพันกัน คือถ้าคุณซื้อขายนะครับผมในตัว Bloktopia นะครับแล้วซื้อเก็บไว้นะฮะ มันตลาดมันเยอะนะครับผมเราจะบอกว่ากาว Bloktopia ก็ไม่ได้เพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย Bloktopia มันยังแค่อัลฟาให้เราลองเล่นนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่แบบเล่นได้ก็ยินดีนะฮะแต่ใครที่เล่นไม่ได้ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับเพราะว่า ในส่วนของตัวอัลฟาเนี่ย ผมยังไม่ได้สัมผัสกับมันนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดีขนาดไหนในอนาคตนะครับ คำตอบกลางๆของผมเนี่ย <coughs> อาจจะดูไม่ได้แบบเต็มร้อยขนาดนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่า Bloktopia เนี่ยยังสามารถที่จะไปได้อีกนะครับผมแค่ต้องดูว่า ส่วนสุดท้ายที่สรุปออกมาเนี่ยในตัว Bloktopia เนี่ยมันจะสามารถที่จะสร้าง Impact อย่างที่ผมบอกนะครับคือสร้างการรับรู้สร้างการตอบสนองได้ดีขนาดไหนนะถ้าอัลฟาที่มันออกมาเนี่ยแล้วมันเกิดแบบไม่คลิกนะครับผม Bloktopia ได้จบเห่แน่ๆนะครับผมก็ชั่งใจตัวเองไว้นะครับอย่าเพียงแค่ว่าซื้อเพราะว่ามันเป็น Metaverse นะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นนะครับโอเคครับ มาต่ออีกนิดนึงครับผมคุณสตูดิโอเซมาคุเตะนะครับผมส่อง BRISE อีกทีครับตอนนี้เริ่มมีคนถือครองเยอะแล้ว บางโปรเจกต์มันไม่อัปเดตอะไรเลยอะคือผมอยากจะมาส่องเพิ่มเติมนะแต่บางโปรเจกต์มันไม่ได้ดูอัปเดตขนาดนั้นนะครับผมแล้วโปรเจกต์นี้มีมูลค่าที่แบบ มันดูเวอร์เกินไปอ่ะซึ่งผมพยายามไปมองจุดอื่นนะเพราะว่าบางทีเนี่ยในส่วนของ Coin Market Cap มันเชื่อถือไม่ได้นะครับผม ไม่ใช่มันไม่ดีนะบางครั้งเนี่ย มัน overrating จนเกินไปนะครับแล้วก็บางทีอุปทานหมุนเวียนมันก็ไม่ตรงกันนะฮะ ในส่วนของ BSC นะครับผมในส่วนของBitless Token นะครับมีคนถือครองอยู่ 119,000 คนถือครองเยอะกว่าครั้งก่อนที่ผมเข้าไปดูนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะเติบโตพอสมควรใช้คำนี้นะแต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือว่า มันเติบโต แต่มันไม่พัฒนาว่ะ คือ มันอาจจะดูย้อนแย้งนะสำหรับผมผมก็ดูย้อนแย้งเหมือนกันนะครับผมแต่ ถ้าคุณมองในภาพรวมนะครับ ถ้าเรามองใน Coin Market Cap เนี่ย ปริมาณการซื้อขายมันดูเยอะนะแต่ถ้าเราไปดูใน CoinGecko เนี่ยเราจะเห็นสภาพที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับผมก็คือบางครั้งเนี่ยไอตัวปริมาณการซื้อขายมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราเห็นนะฮะ บางครั้งเราดูการคาดการณ์คาดคะเนเนี่ยเราควรดูอันที่จุดที่น้อยที่สุดมากกว่าจุดที่มากที่สุดไว้ก่อนนะครับผม สำคัญนะ คือปัจจุบันนี้เนี่ยจากการที่มันเติบโตมาจากครั้งก่อนนะครับที่ผมเข้าไปดูนะเมื่อช่วงปีก่อนนะครับผมถ้าคุณซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ปีก่อนนู้นนะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับผม บอกจนจำไม่ได้แล้วผมพูดอะไรไปนะ ปัจจุบันนี้มันเติบโตขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์ในการเติบโตของมันนะครับผมอยู่ที่ถ้าคุณซื้อไปตั้งแต่ตอนที่ผมบอกนะครับผมหรือ ถ้าตอนที่ผมกล่าวถึงนะคุณจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรอยู่ที่ 219% นะครับผมค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมปัญหาอย่างเดียวของมันก็คือว่า มัน ไอหน้าจอเว็บเนี่ย มันไม่ได้เหมาะกับคนที่ อย่างที่ผมพูดให้ฟังนะมันไม่ได้เหมาะกับคนที่ เอาไปใช้งานโดยเฉพาะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยอย่าง audit อย่างเงี้ยเราบอกว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์ audit มันเฮ้ย work ว่ะ 98% ปลอดภัยนะครับซึ่ง ตัวผมอ่ะผมไม่ได้ชอบเป็นพิเศษนะฮะในการที่แบบว่า audit report ที่มันแบบมาจากเว็บไซต์ของมันเนี่ยอย่างนี้ไม่เรียกว่า audit นะฮะอย่างเรียกนี้เรียกว่าอวยตัวเอง คือในส่วนหลักของมันเนี่ยที่เป็น developer network validator นะครับผมแล้วก็ ecosystem ของมันเนี่ย startup studio หรือ wallet เนี่ย โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เพียบพร้อมขนาดที่ว่าผมอยากจะลองใช้ขนาดนั้นนะใช้คำนี้ผมคิดว่าไม่น่าแปลกไปนะครับผมก็คือบางครั้งเนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกคนระวังให้มากขึ้นนะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ทั้งหมด 100% นะครับผมในทุกๆโอกาสในทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับบางทีเนี่ยบางอย่างมันตกหล่นนะครับผมบางอย่างมันอาจจะพลาดนะครับผมซึ่งผมก็พยายามเช็คเสมอๆย้ำๆนะว่าเฮ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเติบโตบ้างนะครับผมซึ่งในส่วนที่เราเห็นนะครับในปัจจุบันที่เขาบอกว่าเขาสามารถทำได้ในระดับที่ยอมรับได้เนี่ยครับผมก็คือว่า เขามี bridge ในของตัวเองนะครับผมซึ่งผมยังไม่เคยทดลองใช้ซึ่งผมจะยังไม่อยากเสี่ยงตอนนี้นะครับพอดีว่า เรากำลังรอบางเหรียญอยู่นะครับผมในช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นนะฮะซึ่งเราพยายามมองว่าเฮ้ยตัว bridge มันดีขนาดนั้นจริงไหมตัว bridge มันสามารถที่จะใช้งานได้จริงไหมนะครับผมซึ่งผมมองว่าในปัจจุบันนี้ มันยังไม่ได้ ถ้าจะใช้ bridge กับไอ้ Bitgert เนี่ย พยายามมอง ตัวอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการ bridge เนี่ยถ้าคุณ ไม่ไว้ใจในส่วนของตัวโปรแกรมของเขานะครับผมตัว ระบบของเขาเนี่ยบางครั้งการเสี่ยงเข้าไปก็ไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะอันนี้ย้ำเตือนนะครับอันนี้ย้ำเตือนไว้นะ โดยส่วนตัวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมกว่านี้ไหมไม่มีขนาดนั้นว่ะผมมองตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มต้นนะครับผมจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะก็มองว่า ในส่วนของโปรเจกต์ต่างๆที่มันออกมานะครับผมมันก็ยังดูปกติอ่ะก็คือยังไม่ได้มีอะไรที่ดูซับซ้อนขนาดนั้นดูแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นดูแบบสุดยอดขนาดนั้นในลักษณะที่ผมมองนะ ก็ อยากจะเห็นนะฮะในส่วนของรถ มันกัน roadmap V2 ของเขานะครับว่าเขาสามารถจะทำได้ขนาดไหนนะเพราะตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้ไอตัว P2P Development เนี่ยน่าจะยังทำไม่เรียบร้อยน่าจะยังทำไม่ได้มั้ง ผมไม่ชัวร์อันนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับผมแต่คุณสามารถเข้าไปลองใช้งาน Bitgert ในตัว testnet ได้เหมือนกันนะซึ่งเอาจริงแล้วตอนนี้ไป test ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกฮะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรในการ test นะครับผมช่วงเวลานี้นะ คือ ถ้ามองถึงการเติบโตของมันในอนาคต เรามองว่า อาจจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ หรือสามารถที่จะคงอยู่สภาพมันได้ดีกว่านี้นะครับผม ปัจจุบันนี้ยังดีไม่เพียงพอนะสำหรับตัวผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมแต่ในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป อีกระดับหนึ่งนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผม พยายามถ้าคุณจะซื้อเหรียญอะไรก็ตาม ซื้อเหรียญไหนก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขกับมันนะครับผมพยายามซื้อไปแล้ว take กำไร take ทุนคืนมาก่อนที่คุณจะถือครองยาวๆนะครับผมเพื่อที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกโล่งใจมากยิ่งขึ้นนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมคือผมพยายามมองโครงการในโครงการที่เกิดขึ้นนะครับหลายๆครั้งนะครับผมที่มองว่าเฮ้ยในโครงการนั้นเนี่ยมันจะเติบโตขนาดไหนในอนาคตนะซึ่งบางโครงการมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเติบโตได้เร็วขนาดนั้นนะครับบางโครงการอาจจะหายสาบสูญไปเลยก็ได้นะครับอันนี้สำคัญนะสำหรับตัวคุณนะครับโอเคครับประมาณนี้คร่าวๆนะสรุปนะครับผมตัวBitgard เนี่ย โปรเจกต์มันมีหลายๆอย่างขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะครับผมแต่ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะว่า มันยังไม่น่าใช้เพียงพอขนาดนั้นนะในสำหรับตัวผมนะ ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีต้องเข้าใจกันนะว่าราคานี้ดีกว่าราคาของ ชิบะอีกนะ สำหรับคนที่ซื้อแบบช่วงต้นๆนะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็กินกำไรไปเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่าตัวผมก็ยังไม่ได้อยากจะให้แบบเต็มร้อยขนาดนั้นนะในช่วงเวลาที่คุณจะซื้อไปเพื่อถือยาวๆเนี่ยความปลอดภัยของคุณเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับ Bitgard นะครับผมก็คิดว่า ถ้ายัง เติบโตไปในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะมันก็ยังสามารถที่จะ เติบโตไปอีกได้นะครับผมในอนาคตนะครับผมถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะจนแบบเน่าเฟะเละเทะไปนะครับผมก็น่าจะยังโอเคอยู่นะครับผม น่าจะตอบคำถามได้ครบแล้วนะครับผมสำหรับคุณสตูดิโอสมุเตะนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ